ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
หนึ่งรักชาติและศาสตร์กษัตริย์สองซื่อสัตย์มีอุดมการณ์สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ไฟหาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจเป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
เจ็ดเรียนรู้ประชาธิปไตยแปดต้องมีวินัยรวมกันต้องยึดมั่นกฎหมายบ้านเมือง
เก้าต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อสิบต้องเพียงและพอในหัวใจ
สิบเอ็ดเป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อำนาจบาดใหญ่สิบสองรักประเทศไทยรักส่วนรวม
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
ครับ ผมนายธนพัฒน์แสงครับ อยู่แผนกวิชาช่างยนต์ปชสองทับสองรหัสศูนย์สี่หกครับ
ครับ ผมชื่อนาย Phiranat เทียนชัย อยู่แผนกช่างยนต์ ปีที่สองทับสองรหัสศูนย์สี่เก้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ชัยประสาทตน เรียนอยู่แผนกวิชาช่างยนต์สองทับสองรหัสศูนย์ห้าสองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกภาพรูปคำอยู่แผนกช่างยนต์สองทับสองรหัสศูนย์ห้าเก้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายทักนายคำบุตรแผนกช่างยนต์เลขที่ศูนย์หกสามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชากรสมเทศ เรียนอยู่แผนกวิชาช่างยนต์สองทับสองศูนย์รหัสศูนย์เจ็ดสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพระพลเจียงสอน เรียนอยู่แผนกวิชาช่างยนต์ ห้องปชสองทับหนึ่งรหัสศูนย์สามหนึ่งสวัสดีครับ
ข้อที่หนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ความรักชาติ เราควรภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย และมีจิตสำนึกในการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติ ความรักศาสนา เราควรยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนเองได้นับถือ ข้อที่สอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม ซื่อสัตย์ เราควรประพฤติตนให้สุจริตทั้งต่อหน้าที่และเพื่อนมนุษย์ เสียสละ เราพร้อมที่จะเสียสละความสุขหรือประโยชน์ส่วนตนเพื่อคนอื่น อดทน เราควรรับมือกับอุปสรรคโดยที่มา ข้อที่สาม กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ผู้ปกครองและครูบาอาจารย์ ต่อพ่อแม่เราควรแสดงความรักและดูแลบุพการี ต่อผู้ปกครอง เราควรเคารพและให้ความสำคัญกับผู้ที่เลี้ยงดูเรามา ต่อครูบาอาจารย์ เราควรเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ข้อที่สี่ ใฝ่หาความรู้ เราควรหมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม ใฝ่รู้ แสวงหาความรู้จากแหล่งทุกแหล่ง ศึกษาเล่าเรียน เราควรสนใจและตั้งใจในการเรียน พัฒนาตน เราควรนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เทคนิคให้เกิดประโยชน์ ข้อที่ห้า รักษาวัฒนธรรมและประเพณีไทยอันดีงาม การเคารพวัฒนธรรม ข้อที่หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ ยึดถือความถูกต้อง มีศีลธรรม เราควรประพฤติตนปฏิบัติตามหลักจริยธรรม รักษาความสัตย์ เราควรพูดจริงทำจริง ไม่หลอกลวง ยึดถือความถูกต้อง เราควรตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้องและความยุติธรรม ข้อที่เจ็ด มีความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราควรเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย เราควรเคารพเสียงส่วนใหญ่และการมีส่วนร่วม การเคารพสิทธิ์ เราควรปฏิบัติตนอย่างมีความรับผิดชอบต่อ ข้อที่แปด มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมายและผู้ใหญ่ มีระเบียบวินัย เราควรปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เคารพกฎหมาย เราควรยึดมั่นในกฎหมายและความยุติธรรม เคารพผู้ใหญ่ เราควรเชื่อฟังและให้เกียรติผู้ใหญ่เสมอ ข้อที่เก้า มีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ทำ รู้ปฏิบัติ และดำรงชีวิตอย่างพอเพียง มีสติ เราควรตระหนักในการกระทำของตนเอง รู้คิด เราควรคิดอย่างมีเหตุผล ดำรงชีวิตพอเพียง เราควรใช้ชีวิตพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อ ข้อที่สิบ รู้จักดำรงตน อยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักอดออมไว้เมื่อใช้ยามจำเป็น ข้อที่สิบเอ็ด เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ ร่างกายแข็งแรง เราควรดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง ข้อที่สิบสอง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม และชาติบ้านเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง คำนึงถึงส่วนรวม เราควรให้ความสำคัญกับประโยชน์ของสังคม เราต้องลดความเห็นแก่ตัว มีความเสียสละเพื่อสังคม เราควรส่งเสริมความสามัคคี ร่วมมือเพื่อพัฒนาชาติ คลิปก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปอาจจะเสียงไม่ชัดหรือว่าไม่ตรงตามคอนเซปต์ ไม่เร็วไม่ช้าไม่ชัดเจน ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะครับ